ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า คุณผ่าน เจ็ด ข้อนี้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ใครที่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครับ คุณรับเงิน หนึ่งพัน บาทไปเลยในวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า สำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุ เท่านั้นนะครับที่จะได้รับเงินในครั้งนี้มาดูกันครับว่า เจ็ด ข้อนี้ที่คุณต้องผ่านไปให้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ บางข้อสามารถทำให้ผ่านได้ บางข้อไม่ผ่านก็ต้องรอ ทำให้ผ่านนะครับ โอเคมาดูกันครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะ เริ่มต้นกันครับที่ข้อแรกเลยก็คือในส่วนของข้อแรกคือจะต้องเป็นสัญชาติไทยครับและมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หากเป็นสัญชาติไทยแสดงว่าเป็นประชาชนคนไทยครับเงินในโครงการต่างๆที่ผมได้ทำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเงินที่มอบให้กับประชาชนคนไทยครับเพราะว่าเป็นสวัสดิการของทางภาครัฐดังนั้นสวัสดิการรัฐก็ต้องเป็นสวัสดิการของคนไทยคนไทยก็ต้องเป็นประชาชนมีขึ้นชื่อว่าสัญชาติไทยนะครับถึงจะได้รับหากไม่ใช่คนไทยครับก็จะต้องรอสวัสดิการส่วนอื่นแต่ตรงนี้จะไม่ได้นะครับโอเคนะชัดเจนนะ ดังนั้นครับ เมื่อเป็นคนไทยเสร็จอายุจะต้องหกสิบปีขึ้นไปด้วยเพราะว่าหกสิบปีขึ้นไปแสดงว่าเป็นผู้สูงอายุ หากไม่ใช่ผู้สูงอายุครับก็จะไม่ได้จะได้เฉพาะคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้รับเงินตรงนี้ ดังนั้นครับมีสัญชาติไทยมีอายุหกสิบปีขึ้นไปครับก็รับเงินตรงนี้ ไปข้อที่หนึ่งครับแต่ยังไม่หมดครับคุณต้องผ่านให้ครบทั้งเจ็ดข้อข้อที่สองที่คุณต้องผ่านต่อก็คือต้องมี หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ครูคุณต้องเข้าใจครับว่าการมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถได้เงินตรงนี้ร่วมด้วยได้แต่ข้อนี้เนี่ยอยากจะเพิ่มเน้นย้ำนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะเคยโดนยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแบบนี้จะทำให้ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันก็ ตรงนี้ต้องลองลงทะเบียนดูแล้วกันผมขอแนะนำว่าให้ไปลองลงทะเบียนดูเผื่ออาจจะได้นะครับเพราะว่าเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมันแยกออกจากกันอย่างชัดเจน มันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเมื่อคุณทำสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำเคยผิดแล้วเนี่ยแล้วโดนยกเลิกไปแล้วเนี่ยคือมันติดแบล็คลิสต์หรือเปล่าถ้าติดแบล็คลิสต์มันทำให้ไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุไหมอันนี้ต้องไปลองลงทะเบียนดูครับแต่ผมว่าอาจจะได้นะ แต่ทางที่ดีนะครับถ้าไม่ทำผิดไม่เคยทำผิดกฎก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าทำผิดกฎต่างๆเนี่ยก็จะทำให้โดนยกเลิกบัตรสวัสดิการได้หรือแม้กระทั่งเบี้ยผู้สูงอายุก็มีการยกเลิกเหมือนกันนะครับหากคุณไปทำโดนจุดที่โดนยกเลิกก็จะทำให้โดนยกเลิกได้นะครับ ซึ่งข้อที่สองเนี่ยมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้ครับนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามครับได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนี่คือโอกาสที่คุณต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วและเมื่อคุณลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผลลงทะเบียนคุณผ่านแล้วเนี่ยคุณจะเรียกได้ว่าได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแบบ หนึ่งร้อยเป เปอร์เซ็นต์ คนที่ได้รับเงินจะต้องลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือข้อที่สามได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยถึงจะได้นะครับนี่คือในส่วนของข้อที่สาม ดังนั้นหากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดี๋ยวผมจะใส่วิธีการลงทะเบียนไปให้ท้ายวิดีโอหรือคุณต้องการจะ พิมพ์มาบอกผมก็ได้นะว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ นะ ไปลงทะเบียนแล้วจะได้จะได้ได้เงินกันทุกท่านนะครับได้ไม่พลาดเงินกันครับโอเคตรงนี้เนี่ยตั้งใจที่จะทุกท่านเนี่ยไม่พลาดเงินกันอยู่แล้วนั้นเนี่ยข้อที่สามสำคัญมากๆครับลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ จะได้เป็นเริ่มได้เงินในปีหกเก้าเลยและยาวๆต่อไป ข้อที่สี่ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้กรณีที่คุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย คุณสามารถที่จะได้รับต่อเนื่องครับอย่างเดือนก่อนหน้านี้ก็คือธันวาคมสองห้าหกแปดนะถ้าคุณได้ในธันวาคมสองห้าหกแปดในมกราคมสองห้าหกเก้าก็จะได้ต่อเนื่องเลยเว้นเสียแต่ว่านะครับคุณเพิ่งอายุหกสิบปีครับในปีสองห้าหกเก้ามกราพอดีนะครับแล้วคุณจะได้เงินครั้งแรกในเดือนมกราก็เป็นไปได้คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มนั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณอยู่ในกลุ่มไหนคุณอยู่ในกลุ่มไหนคุณก็จะได้เงินในส่วนของกลุ่ม นั้นนะครับ โอเคนี่ก็คือข้อที่สี่ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรก ใน เดือนนี้นะครับโอเค ข้อที่ห้าครับที่ต้องผ่านนี่ผ่านมาแล้วสี่ข้อแล้วคุณผ่านมาครบสี่ข้อหรือยังนะครับผ่านมาครบสี่ข้อแล้วไปต่อข้อที่ห้าที่คุณต้องผ่านต่อครับคือบัญชีธนาคารที่คุณไว้รับเงินของผู้สูงอายุ ท่านนั้นนะครับตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณจำได้ไหมบัญชีไหนเป็นบัญชีที่คุณเอาไปให้เขาเพื่อรับเงิน สำคัญมากเพราะว่าบัญชีเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นบัญชีที่คุณไว้รับเงินครับเมื่อบัญชีเหล่านั้นมีการปิดใช้งานคุณจะไม่สามารถได้เงินได้นั้นเนี่ยบัญชีคุณจะต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันและ มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าคุณได้เพราะถ้าบัญชีคุณไม่มีการหมุนเวียนอยู่ตลอดครับเงินจะไม่สามารถเข้าได้ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากๆบัญชีธนาคารที่ไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันและ คุณต้องหมุนเวียนเงินในบัญชี ให้มันมีความเคลื่อนไหวเพื่อให้บัญชีไม่ถูกปิด นะครับและเมื่อบัญชีไม่ถูกปิด ก็จะทำให้คุณได้รับเงินตามปกติได้นะครับบางท่านไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยนะครับแต่พลาดที่ตรงนี้นี่แหละ พลาดตรงการที่ปิดบัญชีเอาไว้หรือบัญชีไปอายัดเนื่องจากมิจฉาชีพโทรมาหรืออะไรแบบนี้แล้วไปอายัดเพราะว่ากลัวมิจฉาชีพจะดูดเงินไป ก็เลยอายัดไว้แล้วลืมไปปิดถอนการอายัด ไม่ว่าคุณจะไปอายัดวันไหนนะให้รีบไปถอนก่อนที่จะสามวันทำการนะครับก่อนสามวันที่จะได้รับเงินอย่างเก้า มกราคมหกเก้าก็หกมกราคมหกเก้านะครับจริงๆสามวันทำการไม่นับเสาร์อาทิตย์นะครับต้องดูก่อน ต้องเปิดปฏิทินดูนะครับว่า อ่าอย่างมกราเก้าอ่ะได้เก้าตรงกับวันศุกร์นะครับ สามวันทำการได้ครับวันอังคารที่หก หก หกอังคารเจ็ดวันพุธแปดพฤหัสที่เก้า สองห้าหกเก้าโอเคครับ ก็บัญชีธนาคารไว้รับเงินเนี่ยเปิดใช้งานในปัจจุบันก็จะได้รับเงินได้ ข้อที่หกที่ต้องผ่านครับอายุเก้าสิบปีคุณอายุเก้าสิบปีหรือเปล่าตอนนี้เพราะว่าคนที่จะได้ หนึ่งพัน คือคนที่ต้องเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับเพราะจำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดนะคนได้ หนึ่งพัน มีเพียงคนที่อายุ เก้าสิบปีหากยังอายุไม่ถึงเก้าสิบปีก็จะยังไม่ได้ หนึ่งพัน แต่ก็ได้รับเงินอยู่ครับจะได้รับเป็นเลท ตามนี้เลยครับ เริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับหกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับแปดร้อยบาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทดังนั้นเก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับหากยังไม่ถึงเก้าสิบ ปีก็จะยังไม่ได้ หนึ่งพัน บาท นั้น หนึ่งพัน ทั่วหน้าเนี่ยยังไม่ได้มีนะครับถ้ามี หนึ่งพัน ทั่วหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนครับ โอเคนะ นี่ก็คือในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุครับ สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ย คนที่ได้รับเนี่ยก็คือตัวอย่างจะเป็นดังนี้คุณลองหยุดวิดีโอนี้ดูนะครับแล้วลองอ่านดู ว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาช่วงอายุไหนก็จะได้ตามนั้นเลยนะ นี่คือข้อที่หกนะข้อที่เจ็ดครับข้อที่ต้องผ่านข้อสุดท้ายนะครับก็คือผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็แข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนานนะครับกรณีที่มีการมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ได้รับเงินแน่นอนแต่หากมีการเสียชีวิตครับระหว่างก่อนจะถึงวันโอนเงินคือหนึ่งถึงแปดมกราคมหกเก้าเนี่ยก็จะสามารถได้รับเงินในเดือนสุดท้ายได้ นะครับ เพราะว่าการที่รับเงินตรงนี้เนี่ย จะ ต้องมีพยานรับรองน้อยสองคนนะครับถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตก่อน วันได้รับเงิน แต่หากว่าเสียชีวิตก่อน นานมากๆนะครับหลายเดือนแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินแล้วนะครับ ส่วนถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตไปแล้ว แล้วมาเจอตรงนี้พอดีเนี่ยก็อยากจะให้ไปลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทได้สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้รับเงิน สามพัน บาทหรือไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้นะครับจะได้รับเงิน สามพัน บาทค่าทำศพ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยถ้าคุณอยากรู้พิมพ์บอกมาผมก็ได้ว่าต้องการรับเงิน สามพัน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ พิมพ์ส่งไปให้หรือดูท้ายวิดีโอก็ได้ผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้นะครับคุณก็ไปดูแล้วก็ไปทำตามนะนี่คือเจ็ดข้อครับหากคุณมีผ่านครบทั้งหมดนะครับทั้งเจ็ดข้อนี้ก็รับเงินในเดือนมกราคมสองห้าหกเก้าครับโอนในวันที่เก้ามกราคมสองห้าหกเก้า สังเกตเห็นไหมปกติแล้วต้องโอนวันที่สิบ ใช่ไหมทุกเดือนแต่วันที่สิบ ของมกราคมหกเก้าเนี่ยดันตรงกับวันเสาร์นะครับก็เลยโอนเร็วขึ้นยินดีกับทุกท่านครับได้เร็วขึ้นมาหนึ่งวันก็ได้วันที่เก้ามกราคมหกเก้า เลยนะ มายินดีกับทุกท่านที่รับเงินเข้ามาตรงนี้ด้วยครับ ไปทำให้ครบ ทั้งหมดนะครับทั้งเจ็ดข้อนะ ทำให้ครบให้หมดข้อไหนยังไม่ทำไม่ผ่านทำให้ผ่านให้ครบครับ เพียงคุณผ่านครบทั้งเจ็ดข้อตรงนี้ก็รับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาท ยินดีกับทุกท่านที่รับ หนึ่งพัน บาทด้วย ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ หนึ่งพัน บาทก็อาจจะได้ตามขั้นบันไดนะอาจจะหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแต่คุณก็ได้รับเงินครับก็ยังยินดีกับทุกท่านที่รับเงินเช่นเดียวกันเพราะว่าเงินตรงนี้อย่าลืมนะครับเป็นเงินสวัสดิการที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเพียงแค่ไปลงทะเบียนครับและรัฐมอบให้คุณทุกเดือน นั้นหากคุณอยากมีรายได้เพิ่มคุณก็สามารถหาเพิ่มทางอื่นได้ตอนนี้เนี่ยหรือลูกหลานคุณเนี่ยไปทำธุรกิจอะไรประสบความสำเร็จคุณก็มีรายได้เพิ่มได้นะครับตรงนี้เป็นสิทธิพื้นฐานที่คุณควรได้รับดังนั้นเนี่ยก็ไปลงทะเบียนซะทำให้ผ่านแล้วก็จะได้กันยินดีทุกท่านอีกครั้งขอบคุณมากครับ